สวัสดีครับ ผมไทยภาษานะครับ ลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์ลิ้นจี่พันนครพนมนะครับ วันนี้ผมจะให้ความรู้นะครับ การเปลี่ยนนาข้าว ที่ขายแล้วก็ไม่ได้ราคา นะครับ มาเปลี่ยนเป็น สวนลิ้นจี่ นะครับ ใช้ที่นานะครับ ถมที่ ไม่ให้น้ำท่วมถึง สร้างมูลค่า ให้กับที่ดินของท่านนะครับ ผมเชื่อนะครับ แถบอีสานหรือแถวภาคกลางหรือหลาย ๆ ที่นะครับ จะมีที่นา เป็นหลักนะครับ เพราะแต่โบราณเราบรรพบุรุษเราทำนานะครับ ทีนี้เราก็คง มองดูแล้วก็คือ ถ้าทำสวนได้อย่างนี้นะครับ ผมว่าทุกคน น่าจะคิดออกนะครับว่า เราจะ ทำอะไร เพราะว่าค่าใช้จ่ายเรา ค่าลูกไปโรงเรียน ค่าใช้จ่ายแต่ละวัน ค่างวดรถ ค่าโน่นค่านี่มันก็เยอะนะครับ เปลี่ยนนาข้าวมาเป็น สวนลิ้นจี่อย่างนี้นะครับ ให้ผลผลิตนะครับก็ 50 ต้นต่อไร่ ก็คิด คร่าวๆนะครับ บอกว่า 50 ต้นเนี่ย ได้ต้นละ 50 กิโล โลละ 50 บาท คิดคร่าวๆนะ แต่พื้นที่ของผมนี่ก็คือเขาขายกันนะครับ อย่างคนจีนประกันราคาก็ 70-80 นะครับ แต่คิดคร่าวๆที่ 50 ปีไหนไม่หนาวมาก ปีไหนหนาวน้อยอย่างเงี้ยโดยเฉลี่ยนะครับ ผมมอง ว่านะครับ อย่างน้อยน่ะไร่ละใกล้แสนหรือประมาณสัก เกินแสนเนี่ย มันทำได้นะครับ ผมขายลิ้นจี่มา 30 กว่าปี ตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วคุณพ่อสวัสดิ์ภาษานะครับ อายุตอนนี้ก็ 80 แล้ว ผมเป็นลูกชายคนโต เป็นวิศวกรนะครับ เรียนจบที่กรุงเทพ ก็อยู่ในตลาดตรงนี้มา ตั้งแต่เริ่ม มีผลผลิตครั้งแรก ผมก็ไปจำหน่ายที่ตลาดไทย ก็แผงผลไม้มันโล่งหมดนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ลิ้นจี่ผมไปก็มีแค่มะไฟ ครับ ที่จำหน่ายตลาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ตลาดไทยนะครับ แล้วก็ตลาดคนจีน เพราะว่าคนจีนมีประชากรเป็นพันล้านคนอย่างนี้นะครับ แล้วแถวญี่ปุ่นก็ 200-300 ล้านคน ยุโรปตอนออกกลางเขามีกำลังซื้อเยอะนะครับ เงินเขาเยอะนะครับ ก็ สามารถส่งจำหน่ายต่างประเทศ ทำเงินได้เยอะ มีพ่อค้าที่ส่งออกต่างประเทศเยอะแยะนะครับ ส่วนมากคือเขาจะไปดูผลไม้ที่ตลาดไทย ตลาดไทยเป็นหลักนะครับ ตลาดไทยคือเป็นศูนย์กลางผลไม้ แล้วเขาเป็นพ่อค้าคนกลางก็ ไปติดต่อตรง ศูนย์กลางค้าผลไม้ที่ตลาดไทย คิดอะไรไม่ออกไม่รู้มีอะไรจะไม่มีอะไรที่ไม่รู้จะขายที่ไหนนะครับ ไปตลาดไท แต่อย่างเดียวก็คือไปเจอ แม่ค้าที่อยู่ตรงนั้นนะหักคอเอา ก็ต้องวางแผนดีๆนะครับ ไปขายที่นู่นนะครับ 0856807870 นะครับ ผมไทยภาษานะครับ มาปรึกษาได้นะครับ ยินดีนะครับ โทรมาคุย จะสะดวกติดต่อนะครับ เพราะ บางทีต้องออกต่างจังหวัดแล้วก็ทำงานหลายอย่างด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ